วิญญาณใต้ต้นตะเคียน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกรณีลูกชายตามหาแม่ชื่อนางหลอด อายุ สี่สิบสี่ ปี ซึ่งหายตัวออกจากบ้าน จนมาทราบภายหลังว่าไปเสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาล จากสาเหตุอาการเมาสุรา แล้วล้มหัวฟาดพื้น และลูกชายได้ตั้งบำเพ็ญกุศลสวดศพหนึ่งคืน ก่อนที่จะทำการฌาปนกิจ โดยก่อนเกิดเหตุ นางหลอดได้ไปดื่มเหล้าที่ห้องพักของนายช้าง จนเดินล้มหัวฟาดพื้น แล้วมีอาการชักเกร็ง จนไปสิ้นใจที่โรงพยาบาล ด้านนางสาวบางออนเล่าให้ฟังว่า ช่วงกลางดึกประมาณตีหนึ่ง ขณะเดินไปที่บ้านแม่อีกหลัง ที่ห่างจากบ้านไปประมาณ ยี่สิบ เมตร แต่ต้องผ่านต้นตะเคียน ซึ่งเป็นที่ประจำที่นางหลอดนั่งดื่มเหล้า ก็เห็นนางหลอดนั่งสวมใส่ชุดสีขาวนั่งก้มหน้าไม่พูดไม่จา อยู่ที่โคนต้นตะเคียน จากนั้นก็เดินย้อนกลับมาเพื่อเข้าไปนอน ก็ยังคงเห็นนางหลอดนั่งอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหน ซึ่งก็ไม่ได้ทัก จนกระทั่งช่วงสายของวันต่อมา ก็ทราบว่านางหลอดกำลังจะขึ้นเมรุเผาแล้ว สร้างความสะพรึงขนลุก จนไม่กล้าที่จะกลับเข้าไปนอนที่บ้านอีก ต้องขอไปนอนที่บ้านแม่ เพราะหวาดผวาวิญญาณนางหลอดที่เพิ่งตาย เชื่อว่าวิญญาณของนางหลอดจะคงวนเวียนอยู่ที่ใต้ต้นตะเคียนแห่งนี้เป็นแน่ นอกจากนี้แล้วเพื่อนๆของนางหลอดที่ชอบมาดื่มเหล้าด้วยกันใต้ต้นตะเคียน ก็ยังเคยได้ยินเสียงนางหลอดไปยืนเรียกที่หน้าห้องดึกๆ จนต้องรีบปิดบ้านนอนตั้งแต่หัวค่ำ เพราะไม่มีใครอยากเจอวิญญาณนางหลอดเหมือนกับที่นางสาวบังออนเจอมาอีกด้วย